ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 2 รอบ1ปี ของนางสาวธวัลรัตน์ หาญเชิงชัย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งชมพู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ด้วยความยินดียิ่งโรงเรียนบ้านทุ่งชมพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนในระดับประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 62 คน ระดับประถมวัย 18 คน ประถมศึกษา 44 คน และข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 9 คนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านทุ่งชมพู ภายในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู มุ่งพัฒนาผู้เรียน ใฝ่เรียนรู้ คู่เทคโนโลยี สุขภาพดี มีคุณธรรม นำชีวิตด้วยความพอเพียง รายงานสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามตัวชี้วัดทั้งหมด 10 ตัวชี้วัด ได้ดำเนินการดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยโรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนัก ให้ความรู้แก่ครูผู้สอน โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาการอ่าน การเขียนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ ด้วยวิธีที่หลากหลาย ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรมที่เหมาะสม ในการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง วางแผนนิเทศและติดตาม พร้อมรายงานผลอย่างเป็นระบบส่งผลให้โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู มีนักเรียนที่มีความสามารถในการอ่านและการเขียน จึงส่งผลให้การสอบ RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้คะแนนสูงกว่าระดับประเทศ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 86.00 ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านทุ่งชมพู มีแผนการปฏิบัติการที่ถูกต้องชัดเจน ดำเนินการตามแบบแผนอย่างมีประสิทธิภาพ กำกับติดตามตรวจสอบ รายงานผลการปฏิบัติงาน ร่วมกันปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา และเผยแพร่ผลงาน หรือรางวัลต่อสาธารณชน ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู จัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพ และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดให้มีการทดสอบ และประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มาตรฐาน นิเทศ กำกับติดตาม ประเมินและรายงานผล ส่งผลให้ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และภาษาอังกฤษ ในปีการศึกษา 2562 มีผลการเรียนรู้เฉลี่ย 69.82 ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2562 วิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู ได้จัดทำแผนปฏิบัติการ และปฏิบัติตามแผนอย่างถูกต้อง ครบถ้วน มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน 1. จัดทำโครงการ ตรวจสอบติดตาม ประเมินผลการจ่ายเงินงบประมาณในโรงเรียน บริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา รายงานทางการเงิน การใช้จ่ายเงิน รายรับ รายจ่าย ของสถานศึกษาอย่างเป็นปัจจุบัน 2. ได้ระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ในการวางแผนระดมทุนในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกัน โดยมีมติเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ให้มีการสร้างห้องสมุด และจัดตั้งเป็นกองทุนจ้างครูผู้สอน โดยจัดทำโครงการผ้าป่าศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านทุ่งชมพู จากการประกาศเลื่อนกำหนดการ ตามประกาศมาตรการเร่งด่วน ในการป้องกันวิกฤตการณ์จากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงเป็นผ้าป่าออนไลน์ในวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2563 รวมเป็นจำนวนเงิน 215,637 บาท เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา และจ้างครูอัตราจ้างรายเดือน จำนวน 3 อัตรา ในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ได้รับการสนับสนุนอาหารกลางวันจากชุมชน และผู้มีจิตศรัทธาในวันสำคัญต่างๆ 4. ได้รับการบริจาคเสื้อผ้าจากท่านผู้อำนวยการวิเชียรไกรศรีวัฒนะ 5. ได้รับบริจาคอุปกรณ์กีฬาจากชุมชนบ้านทุ่งชมพู 6. ได้รับบริจาคอุปกรณ์กีฬาจากนายภาควัดศรีสุรพล สมาชิกผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขต 7. ได้รับการสนับสนุนหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือแอลกอฮอล์จากชุมชนบ้านทุ่งชมพู 8. ได้รับทุนสนับสนุนเพื่อการศึกษาจากนายสมบูรณ์กาลพันธ์สารวัตรกำนันตำบลทุ่งชมพูจำนวน 2,000 บาท 9. ชุมชนมีส่วนร่วมในการสนับสนุนทุนเพื่อการศึกษาและการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านทุ่งชมพูอย่างมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาวิชาชีพโรงเรียนบ้านทุ่งชมพูมีแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยวิธีการหลากหลายสอดคล้องตามความต้องการจำเป็นมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ PLC เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและเกิดความเชี่ยวชาญในวิชาชีพส่งผลให้ครูและบุคลากรในโรงเรียนบ้านทุ่งชมพูได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพตั้งแต่90%ถึง 100ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู บริหารงานโดยใช้หลักธรรมาภิบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นต้นแบบในการปฏิบัติงานตามระเบียบที่ทางราชการกำหนด สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประพฤติปฏิบัติตามระเบียบ บริหารด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งผลให้ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ไม่เคยถูกร้องเรียนการพิจารณาความดีความชอบอย่างเที่ยงธรรมในรูปแบบคณะกรรมการ ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนบ้านทุ่งชมพูได้จัดทำแผนปฏิบัติการ มีการประชุมวางแผนงาน และกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกันกับผู้ปกครองและชุมชน อย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามความต้องการของชุมชนและสถานศึกษาร่วมงานประเพณีของชุมชน และเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียน เพื่อเป็นการแสดงถึงความใกล้ชิด และเห็นสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน เพื่อนำมาพัฒนาในโครงการ พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้ปกครองและชุมชน เข้ามามีส่วนร่วม เช่น กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรม Big Cleaning Day กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ซึ่งทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชนและผู้ปกครองด้วยดีเสมอมา คิดเป็น100%ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งชมพูได้ดำเนินการประชุมผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำแผนการรับนักเรียน กำหนดผู้รับผิดชอบสัมมโนนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ทำแผนการรับนักเรียน และดำเนินการรายงานการรับนักเรียนในระบบ DMC ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้เข้าเรียน หรือการรับนักเรียนเข้าเรียน ตามแผนการรับนักเรียน คิดเป็น100%ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนเพิ่มขึ้น จากเดิมปีการศึกษา 2562 ที่มีจำนวนนักเรียน 54 คน ปัจจุบันมีนักเรียน 62 คน เพิ่มขึ้น 8 คน ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู ได้ดำเนินการวางแผนจัดกิจกรรมให้ความรู้ และสร้างแรงจูงใจในการศึกษาต่อแก่นักเรียน ที่สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2562 จำนวน 4 คน สอบเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนภูเวียงวิทยาคมได้จำนวน 2 คน สมัครเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนเวียงนครวิทยาคมจำนวน 1 คน และเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนพระปริยธรรมจำนวน 1 คน อัตราการศึกษาต่อของนักเรียนคิดเป็น100%ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1. ส่งเสริมการศึกษาทางไกล New DLTV และ DLIT ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย แก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น 2. การส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ 3. การลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ทั้งในและภายนอกห้องเรียน 4. การสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมโรงเรียนปลอดขยะและโรงเรียนสีเขียว 5. โรงเรียนวิถีพุทธ ส่งเสริมผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ เพื่อสร้างพลเมืองที่ดีให้แก่ประเทศชาติ ได้แก่ โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนยึดมั่นในหลักศีลธรรมของศาสนา 6. กิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการเชิงรุก Active Learning การเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในการจัดการเรียนรู้ 7. การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการนำเสนอตามกรอบการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระยะเวลา 1 ปี ตามตัวชี้วัดทั้งหมด 10 ตัวชี้วัด และภารกิจติดตามหลังการอบรม ดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั้นการบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้า พัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ โดยเห็นความแตกต่าง ทั้งการเปลี่ยนแปลงในด้านการปรับปรุงอาคารสถานที่ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การบริหารจัดการด้านบุคลากร มุ่งความมีคุณภาพ โดยการทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา จัดตั้งเป็นกองทุนจ้างครูผู้สอน โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู จากการร่วมมือของทุกฝ่ายทำให้โรงเรียนบ้านทุ่งชมพู มีคุณครูจากกองทุนจ้างครูผู้สอนเป็นจำนวน 3 คน ซึ่งนับเป็นความสำเร็จของการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ซึ่งเป็นโครงการจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษาทำให้ประสิทธิภาพของบุคลากร ที่ร่วมกันพัฒนาจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ โดยการนำของนางสาวธวัลรัตน์ หาญเชิงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งชมพู ขอขอบคุณค่ะ